ใส่เสื้อมาได้ให้ปลื้มใจใช่ไหม ครับพี่ ให้ปลื้มอกปลื้มใจใช่ไหม
กองกำลัง เอา แสดงการเคารพ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา มีจำนวนทั้งสิ้น4หน่วยครับ
บังคับบัญชาในทุกระดับ มีการพัฒนาและเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ถึงภาคไทย2ครับ เยี่ยมทึกภาพครับ
ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์และผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และถือเป็นเกียรติยศอย่างสูง กระผมขอน้อมรับหน้าที่อันสำคัญนี้ ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่ท่านรองแม่ทัพภาคที่1จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ณกองทัพภาคที่1
ถึงภาคไทย2ครับ เยี่ยมทึกภาพครับ
ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมไปดำรงตำแหน่ง รองแม่ทัพภาคที่1ในครั้งนี้นั้น ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ถือเป็นเกียรติยศแก่ผม และวงศ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสเดียวกันนี้ ผมต้องขอแสดงความยินดี กับผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาท่านใหม่ ที่ได้รับการโปรดเกล้าเช่นเดียวกัน ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผมปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ผมได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากกำลังพลเป็นอย่างดียิ่ง
ทัพภาคที่ 1 รองเสนาธิการกองกำลังบูรพา ผู้บังคับชุดควบคุม กำลังพลในกองกำลังบูรพาที่รักทุกนาย ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์และผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และถือเป็นเกียรติยศอย่างสูง กระผมขอน้อมรับหน้าที่อันสำคัญนี้ ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 1 จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ณกองทัพภาคที่ 1
ขอบใจนะผม แมนขอบใจมาก เข้มแข็ง สู้ๆนะ